สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือเรือธงจาก Oppo นี่คือ Find X8 Pro มือถือที่เรียกว่าท็อปสุดของ Oppo ในตอนนี้นะครับ มีดีอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ และผมจะชอบมันหรือเปล่าก็ต้องมารับชมเหมือนกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องกับ OPPO Find X8 Pro กันนะครับ เราจะแกะแค่รุ่นเดียวก็คือรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ โดยตัวเล็กนั้นเราไม่ได้รับมาทดลองนะครับ แต่ว่าเราพอจะบอกได้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะข้างในนะครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วย1นะครับ มีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมครับอันที่2นะครับเป็นคู่มือ Quick Guide แบบนี้นะครับ อันที่3นะครับ เป็น Premium Service นะครับของ Oppo นะครับ เป็นใบแบบนี้ แล้วก็ที่ 4 ก็คือเป็น Setting นะครับ ตัวของ Safety ตัวนี้ก็คือบอกเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการใช้งานครับ ต่อมานะครับเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น มาตรฐานประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมีกำลังอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ เป็น Type A ครับ และที่สำคัญครับในตัวนี้ก็จะมีสายนะครับ ซึ่งเป็น USB A to C นะครับสำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ ก็จะเป็นหัวลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็ Type C ก็จะเป็นจากข้างในตัวนี้นะครับ ก็ผมไม่แกะให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้างในกล่องทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแบบนี้และรวมถึงเคสใสด้วยครับ สำหรับ OPPO Find X8 Pro นะครับ จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ LTPO นะครับ OLED 120 Hz นะครับ รองรับการแสดงผล HDR10 Plus ความสว่างสูงสุดนะครับ 4,500 nit แบบ peak นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วอ่ะมันจะอยู่ประมาณช่วง 1,600 นะครับ แล้วก็ประมาณ 800 nit ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งค่าของหน้าจอ แต่ถามว่าหน้าจอเวลาที่ออกแสงแดดเป็นยังไงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสู้แดดได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 1264 คูณ 2780 แล้วก็ได้กระจก Gorilla Glass ที่มีความแข็งแรงมากพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่ากระจกตัวนี้มีความสุดยอดอยู่ในเรื่องของมือถือเรือธงแบบนี้ก็ต้องได้กระจกที่เรียกว่า พรีเมียมหน่อยนะครับ กล้องหน้านะครับ ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอครับ 4K 30 และ 60 frame rate Full HD ก็ได้เช่นเดียวกัน มี EIS มาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ รอบตัวเครื่องนะครับสำหรับในฝั่งนี้จะมีปุ่มนะครับ สามารถปรับโปรไฟล์เสียงได้ ปุ่มนี้นะครับอ่ะเวลาทำงานนะครับ ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มไปบนสุดนะครับ จะเป็นแบบเงียบครับ อันที่2นะครับสั่น อันที่3ก็คือเป็นเสียงนะครับ ปุ่มนี้ถ้าใครเคยใช้OnePlus คุ้นๆกันดี มันคือปุ่มแบบโปรไฟล์เสียงที่หลายคนชอบใช้นั่นเอง ด้านบนนะครับจะมี ไมโครโฟนนะครับ IR Blaster นะครับมาให้แบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ของมาครบ แล้วก็สามารถสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันครับ ด้านข้างขวามือปุ่มของตัว power และปุ่มเพิ่มระดับเสียงจะถูกย้ายขึ้นมาตำแหน่งบนเล็กน้อย capture หน้าจอก็คือ 2 ปุ่มนี้ power แล้วก็ลดเสียงเช่นเคย หรือจะใช้การปัด 3 นิ้วจากหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน แต่มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาสำหรับรุ่น Pro เท่านั้นนะครับ คือตรงนี้คือปุ่มควบคุมกล้องที่สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 การแตะเปิดชัตเตอร์ หรือว่าการใช้งานพวกเกี่ยวกับการซูมนะครับ ก็สามารถที่จะ จัดการได้จากตรงนี้เลยครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี USB Type C นะครับ ไมโครโฟนนั้นแบบมาให้เต็มมาก แล้วก็มีลำโพงหลักมาให้ ลำโพงตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับ ก็เรียกได้ว่าเสียงนั้นก็มีความกระหึ่มอยู่เหมือนกัน แน่นอนถาดใส่ซิมก็จะอยู่ตรงด้านข้างขวาแบบนี้นะฮะ โดยเราสามารถที่จะเปิดออกมานะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย โดยถาดใส่ซิมก็จะมีหน้าตาแบบ dual SIM แบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็รองรับ eSIM ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ครับ พลิกมาทางด้านหลังนะครับสำหรับสีที่เราได้รับมานะครับ คือสี Pearl White นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของผิวสัมผัสนะครับ ที่เป็นดูเหมือนเป็นทรายและมีความพรีเมียมกล้องนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้มี LED flash มาให้อยู่ข้างบนนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยกับตระกูล Find X ที่ไม่ได้เข้าไทยนะครับ กล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง สำหรับกล้องจะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f 1.6 มุมกว้างนะครับอยู่ที่ 23มิลลิเมตรนะครับ รองรับระบบ PDAF แล้วก็ OIS มาให้นะครับ กล้องตัวที่ 2 นะครับ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ระยะอยู่ที่ 73มิลลิเมตรหรือว่าการซูม Optical 3 เท่า รองรับตัวของ PDAF เช่นเดียวกัน OIS ก็รองรับนะครับ กล้องตัวที่ 3 นะครับ อันนี้จะประหลาดนิดนึงนะครับ ก็คือ Telephoto 50 ล้านพิกเซล ซูมได้ 6 เท่า Optical นะครับ เป็น Dual Pixel แล้วก็ PDAF ด้วย OIS ก็รองรับนะครับ สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ประมาณอยู่ที่ 35มิลลิเมตรจนถึง Infinity เลยนะฮะ และกล้องตัวสุดท้าย 50 ล้านพิกเซล มุมมองกว้างอยู่ที่ 120 องศานะครับ รองรับระบบ PDAF เช่นเดียวกัน วิดีโอนะครับ รองรับอยู่ที่ 4K 30 60 นะครับ แล้วก็ Full HD ก็ไล่ไปจนถึง 240 frame rate นะครับ รองรับ Dolby Vision ด้วยเช่นเดียวกัน OIS มีให้แบบครบๆ จุกๆ กันไปเลยสำหรับ OPPO Find X8 Pro ตัวนี้นะครับ จะรองรับมาตรฐานกันน้ำสูงสุดนะครับ อยู่ที่ IP68 และ IP69 หมายความว่ามันสามารถที่จะทนกับแรงดันน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 215 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเครื่องที่ออกแบบได้ค่อนข้างสมส่วนนะครับ น้ำหนักไม่ได้ มากอะไรนักนะครับ แล้วก็งานดีไซน์ถือว่าค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมเลยนะครับ ก็เรียกว่าทุกส่วนนั้นค่อนข้างให้ความละมุน แต่อย่างไรก็ตามครับเคสที่ให้มานั้นเป็นเคสใสนะครับ แค่ปกป้องริ้วรอยได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ถือแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุณจะได้สัมผัสความพรีเมียมของมือถือ Oppo นั่นเองครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของดีไซน์ก็เรียกว่าผมให้คะแนนค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเพราะว่างานประกอบอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเนี้ยบเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของระบบเสียงแล้วก็ระบบปฏิบัติการก่อนครับว่ามือถือตัวนี้จะให้ระบบเสียงเป็นอย่างไร สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับของ Oppo Find X8 Pro นะครับก็จะมาพร้อมกับ Color Version 15 โดดเด่นที่เรื่องของความลื่นไหลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบลงตัวมากๆนะครับ AI มาแบบเต็มสูบนะครับ และที่สำคัญครับ ฟังก์ชันที่ผมชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะส่งรูป ไปหา iPhone นะครับ เช่นสมมุติว่าเราจะส่งรูปนี้แล้วกันเนาะเนี่ยเราสามารถที่จะกดแชร์นะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงของ iPhone ได้หมดเลยนะครับนี่แต่ว่า iPhone เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับอ่ะสมมุติว่าเรารอส่งแบบนี้นะครับ แต่เราต้องเปิด O Plus Connect ก่อนนะครับ เพื่อทำให้เรารู้จักกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องไหน นะครับที่เปิด NFC เอาไว้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ ตอนนี้ ตัวของ Oppo Find X8 Pro ผมไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะส่งได้อ่ะสมมุติว่าเราลองเปิดแล้วกันเนาะ นะครับวิธีการก็คือเราลองเปิดปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้แล้วก็กดโชว์ได้เลย นี่ปึ้ง พอกดนี้นะครับ ขึ้นมาก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะส่งได้ง่าย ๆนะครับนี่กด Open ปุ๊บก็จะมีการ Connect ทันทีนะครับ เนี่ยโดยที่ไม่ต้องแตะอะไรกับตัวเครื่องแตะแค่คำว่า Join ในตัวของ iPhone เท่านี้ก็สามารถที่จะส่งไฟล์ได้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกและรวดเร็วอยู่นะครับ แต่ต้องบอกไปก่อนฟีเจอร์นี้จะไม่สามารถที่จะให้ iPhone นั้นส่งกลับมาได้นะครับ นี่ ให้ดูนะครับ นี่น้ำพุแบบนี้เลยนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะลบได้สมมติว่าเราส่งซ้ำเนี่ยก็สามารถที่จะลบได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์อื่นๆกันสำหรับคนที่สนใจนะครับ ColorOS เราทำคลิปแยกออกไปแล้ว ซึ่งเปิดก่อนรีวิวตัวนี้ on ครับ กดไปทางด้านบนได้เลย แต่เมื่อกี้นี้เราได้กดส่งไฟล์แบบไม่มี NFC นะครับ เพราะว่าเราปิด NFC ในตัวของ Oppo นะครับ ว่าทำไมถึงส่งไม่ได้ ตอนนี้เราเปิด NFC แล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงรูปนะครับ สมมุติว่าเราจะเอารูปนี้นะครับ ที่มีการแต่งสำเร็จรูปแล้วนะครับ ต้องการส่งเข้า iPhone นะครับ ก็ใช้วิธีการเดิมครับ กดปุ่มแชร์ กดปุ่มแชร์เสร็จปุ๊บแชร์กับ iPhone ตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะหากันได้นะครับ วิธีการก็คือนี่ครับ ชนหัวกันเลย นี่พอชนหัวกันเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ในตัว iPhone นะครับ กดปุ่มคำว่า Open นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ กดปุ่ม Open เสร็จปุ๊บ มันจะเข้าไปที่ตัว O นะครับ O Plus Connect จากนั้นนะครับ เรากดคำว่า Join นะครับ เพราะว่าจะเป็นการส่ง Hotspot ข้ามกันนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ รูปต่างๆนั้นนะที่เราเลือกเอาไว้นะครับ สามารถเลือกได้หลายๆรูปนะครับ อันนี้เราสมมติว่าเป็นรูปเดียวก่อนนะครับ นี่ก็สามารถที่จะนี่ดูได้แบบนี้เลยนะครับ คือภาพมันจะเป็นภาพแบบภาพเดียวกันเป๊ะนะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้แบบนี้เลยครับ มาดูในเรื่องของฟีเจอร์กล้องกันนะครับ ฟีเจอร์กล้องของมือถือตัวนี้ก็เรียกว่า UI นั้นนะยังคงเป็น Oppo แล้วก็ Hassleblad เป็นคนที่จะช่วยดีไซน์นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายได้ตั้งแต่ Live Photo ถ่ายภาพเคลื่อนไหวเร็วได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าด่วนจากตรงนี้ได้ แต่ว่าการปิดลายน้ำจะต้องไปกดใน Setting นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ photo ปกตินั้นก็สามารถที่จะเลือกฉากอัจฉริยะได้ตั้งแต่เวที ซึ่งจะ dim แสงบางจุดให้ลดลงนะครับ แล้วก็ Silhouette นะครับ ก็เรียกว่ามีการ shining ขึ้น แล้วก็ตัวของดอกไม้ไฟนะครับ หรือพลุอะไรพวกนี้ก็จะมีการ dim ให้น้อยลงประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 4K นะครับ 60 frame rate เนี่ยสบายๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะกดเป็นการลดเสียงรบกวนได้ทันทีนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่ถ่ายวิดีโอได้ลดเสียงรบกวนได้ดีนะครับ แต่ว่าพอเราเปิดเป็นละลายหลังขึ้นนะครับ frame rate ก็จะลดเหลือ 30 frame rate นั่นเองครับ อันนี้ก็ต้องแลกกันมานะ ต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ของ Master Master คืออะไร Master คือเราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าจะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนอะไรเงี้ย สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้อัตโนมัตินะครับ หรือจะเป็นการให้มัน scenario ต่างๆได้ หรือเราจะเป็นการกดแล้วก็เลือกอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับทำให้ขอบนั้นหม่นขึ้น ความอิ่มสีอย่างไรอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ reset ค่าต่างๆได้ แต่ถ้า auto มันไม่พอนะครับ มันก็จะมีโหมด Pro ซึ่งสามารถจะตั้งค่าได้เพิ่มเติม แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับไอตัวของเอฟเฟกต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้ภาพนั้นเป็นอารมณ์ตามคนถ่ายเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดคนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำ retouch อะไรต่างๆเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับ โหมดกลางคืนความละเอียดสูง slow mo time lapse แล้วก็ถ่ายกล้องคู่สติ๊กเกอร์ และที่สำคัญ Expand ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการซูมของตัวนี้ที่เราไม่ได้กดให้คุณดู เพราะว่าการซูมของมันมันทำได้เยอะมากจนถึงระยะ 120 เท่านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับมือถืออย่างตัวของ Oppo Find X8 Pro ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดานั้นก็อาจจะลดลง แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างอาจจะหายไปนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวฉากต่างๆ ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม กล้องหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับของ Oppo Find X8 Pro นะครับ ก็จะสามารถที่จะถ่ายได้ 2 ระยะแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถทำได้มากกว่านี้ แต่ว่าข้อดีของมันครับก็คือสามารถที่จะถ่ายละลายหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดตัวของรูปแบบแสงนะครับ ให้มันมีความแตกต่างกันมากขึ้น นอกจากนี้นะครับในเรื่องของฟิลเตอร์ นี่ให้ดูเลยหลากหลายมากนะครับ ก็เรียกว่าใช้ครบเลยก็ว่าได้ ลูกเล่นต่างๆ บางอย่างเนี่ยสามารถใช้ได้โดยเฉพาะโหมดกลางคืนนะครับ ตัวของ Slow Mo Time Lapse อย่างเงี้ยกล้องคู่ก็สามารถที่ทำได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวของวิดีโอนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับว่า 4K 60 ปรับได้นะครับ แต่พอปรับค่า F ปุ๊บ มันจะเหลือมาที่ Full HD 30 frame rate นะครับ แล้วก็หมดละประมาณนี้นะครับ ที่เหลือฟิลเตอร์อะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ Beauty Mode ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่า Oppo Find X8 Pro นั้นน่ะ ภาพจะดีสมคำล่ำลือหรือเปล่า อันนี้เราทดลองซูมนะครับจากมือถือ Oppo Find X8 Pro นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ จากระยะ 0.6 ไปที่ระยะสูงสุดนะครับ 1 2 นะครับ แล้วก็ 3 6 นะครับ 2 อันนี้เป็นระยะ optical นะครับ แต่พอระยะสูงสุดที่มันทำได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 18 ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ 18 ก็ยังค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแนวกัน
สำหรับกล้องหน้าของ Oppo Find X8 Pro นะครับ ก็รองรับการถ่าย 4K 60 frame rate ได้นะครับ แต่ว่าที่เราถ่ายอยู่นี้คือ Full HD นะครับ ก็จะเป็นการทดลองว่าเวลาเราเดินถ่ายนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะนิ่งพอสมควร แต่จะให้นิ่งกว่านะครับ มันก็ยังมีระบบของ EIS ซึ่งสามารถจะช่วยในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับทำให้ภาพนั้นนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราปิด นี่ในเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ สมมุติว่าเราปิดเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิด ลดเสียงรบกวนใหม่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เสียงก็จะมีความเงียบมากยิ่งขึ้น อันนี้นะครับก็เป็นในสภาพแสงน้อยของ Oppo Find X8 Pro กับกล้องหน้านะครับ เราไม่ได้เปิด OIS นะครับ มันก็เลยจะเป็นอาการสั่นๆแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเปิด OIS ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้เราเปิด OIS นะครับ แล้วก็เปิดในเรื่องของการลดเสียงรบกวนด้วยสังเกตว่า frame rate จะลดลงไปนะครับ แล้วก็ ถ้ามันมืดจริงๆ มันจะมีแฟลชช่วย แต่ถ้าเราไม่เปิดแฟลช มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอกล้องคู่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเรื่องของภาพนะครับ กับตัวของวัตถุของกล้องหลังได้ สามารถที่จะซูมได้นะครับถึงระยะสูงสุดแค่ 10 เท่าเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวของกล้องหน้าให้เป็นแบบแค่ตรงนี้นะครับ หรือจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็สามารถที่จะทำได้ มาดูท่าน CPU แล้วก็สเปคต่างๆนะครับ ก็เริ่มต้นจาก CPU เลย MediaTek Dimensity 9400 พร้อมกับการ์ดจอก็คือ Immortal G925 มาพร้อมกับ RAM 16 GB นะครับ อันนี้ไม่รวมมี RAM แล้วก็ยังมาพร้อมกับการที่ได้ความจำสูงสุด 512 GB นอกจากนี้การเชื่อมต่อนะครับ รองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth เวอร์ชัน5.4 GPS แล้วก็พอร์ตเป็นแบบ USB Type C เวอร์ชัน3.2 แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบบ ซิลิคอนคาร์บอนและก็ชาร์จไฟแบบสายเร็วสุด 80 วัตต์ และไร้สายเร็วสุดอยู่ที่ 50 วัตต์ครับ
สำหรับคะแนน benchmark นะครับ ขอเริ่มต้น AnTuTu นะครับ AnTuTu ทำได้ที่ 2,638,464 คะแนน สังเกตว่าคะแนนตัวของ GPU ทะลุล้านไปเลยนะครับ Geekbench 6 ใน Performance Mode นะครับ ก็จะเป็นคะแนนเท่านี้นะครับ Single Core นะครับ 2,657 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 7,718 คะแนน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คะแนนที่เห็นอยู่นี้นะครับ เราทดสอบโดยปล่อยให้ตัวเครื่องเย็นก่อน แล้วถึงจะกดใหม่นะครับสำหรับ 3D Mark นะครับ แม้ว่าเราจะทดสอบไม่หมดนะครับ มันยังเหลืออีกแค่ 2 ตัว แต่คะแนนที่ออกมาเรียกได้ว่ากราฟิกดีมากนะครับ เห็นแบบนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นเกมกันว่ามันจะเป็นอย่างไร Speed Test นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ดูเรื่องของระบบนำทางไปแล้วค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับเนี่ยกรอบแป๊บเดียวเนี่ยวิ่งขึ้นประมาณ 900 เลยนะครับ โอ้โห ถือว่า Wi-Fi นั้นค่อนข้างจับได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่าตัวของเสาอากาศ antenna เนี่ยมีการออกแบบใหม่นะครับทำให้ผ่านตัวของความเร็วยิ่งใกล้ก็ยิ่งเร็วนะครับเนี่ยครับก็อยู่ประมาณแบบนี้กับเน็ต 1000/1000 นะครับเรียกว่าแรงสุดๆไปเลยสำหรับมือถือตัวนี้ครับ สำหรับในเรื่องของเกมนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆที่เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Hyper Boost ซึ่งเข้าสู่โหมด Gaming แล้วก็สามารถที่จะดู YouTube นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างของหน้าจอได้นะครับ สามารถที่จะ ลดเรื่องของการเติมเงิน กลัวเด็กไปเติมเงินอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะดูประวัติการซื้ออะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงปิดการโทรชั่วคราว บันทึกหน้าจออะไรต่างๆนี้มีมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์แรมนะครับทำงานอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ดูสถานะของระบบได้ด้วยจากตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามือถือตัวนี้กับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 8 Elite นั้นจะให้ความแรงขนาดไหน เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองเล่นเกมกับ เกมที่มีชื่อว่า Asaka Unite นะครับ ซึ่งขอบอกว่าในการทดลองเล่นต้องบอกไว้ก่อนขุมพลังตัวนี้นะครับ คือ Dimensity 9400 นะครับ ความเร็วที่ออกมาจาก CPU นะครับ ที่ได้ผลตามที่คุณได้เห็นจาก Benchmark ไป กับการเล่นเกมจริงๆ ค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ขอบอกว่าความ smooth ของตัวเครื่องค่อนข้างดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครต้องการมือถือที่เรียกว่า smooth จริงๆ กับการเล่นเกมนะครับขุมพลังตัวนี้ก็เรียกได้ว่าไว้ใจได้ แต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นนะครับ ที่มีกราฟิกที่หนักกว่านี้ อย่างเช่นเกม Zenless Zone หรือว่าเกม Genshin Impact นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่ากันครับว่า 2 เกมนี้และรวมไปถึงเกมที่ไม่อยู่ใน Play Store อย่างเช่น Racing Master นั้นน่ะ เมื่อเจอขุมพลังแบบนี้ จะเป็นอย่างไรกันครับ
Scared of fire? You better scram.
Run if you know what's good for you.
Yeah!
As you wish, mein Fräulein.
Can't handle your drink.
That's all I've got.
Hold on to your hats.
My bad.
Ready.
All right.
Prepare!
To burn!
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ Oppo Find X8 Pro นะครับ ก็บอกไปตามสเปคแล้วนะครับ ตอนนี้เราดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตั้งแต่โหมดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้โหมดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ จะเป็น 4 โหมดนี้นะครับ ประสิทธิภาพสูง สมดุล ประหยัดพลังงานและประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ แล้วก็ยังมีตรวจสุขภาพแบตเตอรี่ตั้งค่าเกี่ยวกับการชาร์จว่าจะชาร์จแบบไหนนะครับ จะด่วนอัจฉริยะก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการบอกโหมดประหยัดพลังงานก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เราใช้งาน 4 ชั่วโมง 35 นาที คือการเปิดหน้าจอรวมนะครับ ก็ใช้งานแทบจะทุกอย่างของมือถือตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 3 นาที แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 1% ใช้งานมาต่อเนื่องโดยไม่เสียบชาร์จเลย 15 ชั่วโมง 50 นาที ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดเอามากๆอยู่ครับสำหรับมือถือตัวนี้ PC Mark จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับสำหรับ PC Mark ของ Oppo Find X8 Pro นะครับทำได้ที่ 8 ชั่วโมง 58 นาทีนะครับแน่นอนครับระบบชาร์จของมันนั้นก็จะรองรับ 2 ระบบเช่นเคยครับ โดยรอบนี้เราจะไม่เสียบโวลต์มิเตอร์ให้คุณดู แต่ว่าเราจะบอกว่ามันรองรับการชาร์จไฟสูงสุดนะครับ ประมาณช่วง 80 วัตต์นั่นเองครับ มันสามารถที่จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว 2 1 ปึ๊บ นี่จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะไหลไฟเข้าอย่างรวดเร็วครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการชาร์จนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะดูนะครับในหน้าของตัวนี้ได้นะครับแบตเตอรี่ว่ามันมีการชาร์จอย่างไรนะครับ นี่ก็จะใช้เวลาแค่ 39 นาทีในการทำให้ไฟเต็มครับ แต่พอเป็นไฟ X8 Pro ก็จะรองรับกับระบบ Wireless Charge ด้วย ซึ่งสามารถที่จะชาร์จไฟได้สุดอยู่ที่ 50 วัตต์ด้วยกันครับ
โดยหน้าตาแท่นชาร์จจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราสามารถที่เอาไปวางไว้ได้ แต่ที่จริงถ้าใครมี wireless charge ปกติก็สามารถวางชาร์จได้เช่นเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นของ AirVOOC นั้นจะชาร์จไฟได้ค่อนข้างเร็วกว่านั่นเองครับ โดยตอนนี้เราวางปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะวางแล้วมันจะชาร์จเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ มันใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ในการทำให้เต็ม เท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าเราชาร์จด้วยระบบที่เป็นตัวของสายนั้นนะจะเร็วกว่านะครับ แต่เวลาก็สังเกตว่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะค่อยๆจ่ายกระแสไฟเข้าไปนะครับ โดยตอนนี้มันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง 29 นาทีทำให้ไฟเต็มนั่นเองครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่อยู่ครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการทดลองใช้งานมือถือ Oppo Find X8 Pro นะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของตัวนี้ก็คือการมี tele ทั้งหมด 2 ระยะคือ
3 และ 6 นะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการซูมนั้นนะมีความคมชัดมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องตำหนินะครับนั่นคือเรื่องของ AI ที่ทำงานเยอะเกินไปทำให้ในเรื่องของการ blend ของภาพนั้นนะมันรู้สึกแข็งไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สีบางอย่างก็ drop ลงไปนะครับ แต่ว่าในเรื่องของงานประกอบตัวเครื่องผมคิดว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ทำได้เกินราคานะครับ เพราะมีความเนียบแล้วก็มีความลงตัวอยู่หลาย ๆ เรื่องนะครับ รวมถึงปุ่มตัวของ Camera Control นะครับ ที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างจริง นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่มีงบประมาณ เรือธงแต่ไม่ต้องรอถึงปีหน้าก็สามารถที่จะหาซื้อมาใช้งานได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog ครับ ส่วนคู่แข่งของเขา เร็วๆนี้เราก็ได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับคนที่กด Subscribe ไปแล้วนะ